เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ปีใหม่มาถึงแล้ว ก็อยากจะให้เป็นข้อคิดสั้นๆสำหรับท่านทั้งหลายที่ อยู่ในภาวะสูงวัย มีเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนป่วยอยู่ในบ้าน ลูกหลานก็มีความทุกข์ใจห่วงใยกังวล ในงานของตน ในงานที่จะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลสามีภรรยาลูก สิ่งเหล่านี้เป็นความกังวล ทั้งภาระทั้งเศรษฐกิจทั้งจิตใจ เพราะฉะนั้น วันเวลาล่วงไปวัยของเราก็ผ่านไปด้วย วัยที่ผ่านไป ก็เราได้โรคภัยไข้เจ็บ ความเสื่อมของสังขารตามมาทุกวันทุกนาทีด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาอย่างนี้ เราก็จะ ไม่ประมาท ไม่ประมาทนี่ทำอย่างไรบ้างดูแลสุขภาพร่างกายอาหารการกิน เวลาพักผ่อนหย่อนใจสุขภาพมิตรภาพและคุณภาพ3อย่างนี้เป็นการสร้างภาพ ในช่วงปีใหม่ของเราเราจะต้องสร้างภาพ3ภาพด้วยกัน นั่นก็คือสุขภาพเป็นสมบัติของเราที่แท้จริงใครให้ไม่ได้ ตาเราดี หรือไม่ดีอยู่ที่การดูแล หูของเราจะดีไม่ดีก็อยู่ที่เราดูแลฟันของเราจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่เราดูแล กระดูกกระเดี่ยวต่างๆแข้งขากล้ามเนื้อเส้นเอ็นตับไตไส้พุงทุกอย่างอยู่ที่เราดูแลดูแลอย่างไร นอนให้เต็มที่กินอาหารที่มีประโยชน์ อย่าเอาเวลานอนมาเป็นเวลาเล่นหรืออย่านั่งแมะอย่าติดอยู่กับเตียงบางคนเนี่ย เราเห็นคนป่วยติดเตียง นั่นเพราะว่าเขาป่วยนะอยู่ ICU ติดเตียงอยู่ที่บ้านติดเตียงนี่ก็มีเยอะ แต่ถ้าเราติดเตียง นั่งแมะ ติดเก้าอี้นั่งแมะ นอนแมะอยู่เล่นไลน์เล่น iPad หรือเล่นอะไรก็ตามให้ลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นบ้างให้มี Twist Power เพื่อเราจะได้หมุนตัวได้ เขย่าตัวได้หรือแทมโพลีน นั่งก็ได้เขย่งก็ได้ ให้มีที่จับด้วยก็จะทำให้ร่างกายของเราถูก เขย่าถูก ยืดเหยียด เป็นระยะเวลาหนึ่งเช่นตื่นนอนขึ้นมา 4-5 นาทีตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งลุกไปทีเดียวเราก็ยืดเหยียดหงายอยู่บนเตียงนั่นแหละคูแขนขา หายใจลึกยาวเราสามารถทำได้เลย เพราะว่านี่คือพื้นที่ของเรา ท่านสาธุชนทั้งหลาย การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เราต้องดูแลเองอย่าฝาก ร่างกายของเราไว้กับมือหมอแต่เพียงอย่างเดียวอย่าฝากร่างกายของเราไว้กับกรมธรรม์ประกันชีวิตต้องดูแลข้อที่2ก็คือมิตรภาพ มัน ซักถามเยี่ยมเยียนถามไถ่ไปมาหาสู่หรือ ไปมาหาสู่ไม่ได้ก็ถามถึงฝากของไปให้ ให้กำลังใจกัน ใครทำอะไรอยู่มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ไหม เราให้กำลังใจกันในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่กว่าในฐานะที่เป็นผู้น้อยเราก็ ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีมิตรภาพที่ยั่งยืน อย่า ต้องเสียใจเมื่อใครจากไปโดยที่เรา ไม่ได้ทำอะไรให้เขาไม่ได้คิดถึงเขาไม่ได้ไปมาหาสู่เขาไม่ได้เยี่ยมเยียนเขาไม่ได้มีสิ่งตอบแทนอะไรที่เป็นใจ ให้ใจเนี่ยได้ใจนะ เมื่อได้ใจก็จะได้ทุกอย่าง ประการต่อมาก็คือคุณภาพของชีวิต คุณภาพที่เราทำมาทบทวนดูก็แล้วกันว่าอะไรที่เป็นคุณภาพ ธุรกิจของเราเป็นอย่างไรสินค้าของเราเป็นอย่างไร หน้าที่การงานของเราบกพร่องตรงไหนเราแก้ไขได้ นี่คือสิ่งที่อาตมาภาพอยากจะให้ ท่านทั้งหลายลองมาช่วยกันสร้างภาพ3ภาพคือ สุขภาพ มิตรภาพและคุณภาพของชีวิต ขอเจริญพร